ค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะมาพบกับคุณครูหนิงอีกวันนะคะ วันนี้หนิงพาลูกค้าทุกท่านมาชมมาดูท่อนพันหญ้าซิกแนลเลื้อยนะคะที่หนิงเอาไว้จัดเตรียมส่งเคอรี่นะคะจัดส่ง ทุกจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้หรือว่าประเทศลาวนะคะคุณครูหนิงก็ จัดส่งให้ได้นะคะอันนี้เป็นท่อนพันธุ์ที่แก่จัดนะคะ แปลงที่จัดส่งเคอรี่นั้นหนิงจะเอาไว้อายุเยอะหน่อยนะคะ พิเศษค่ะป้องข้อก็จะถี่ ก็คือพร้อม แตกยอดออกรากนะคะลูกค้าได้ไปเนี่ย คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะยิ่งช่วงนี้หนิงจัดโปรโมชั่นนะคะ ราคารับหน้าสวนก็ลดราคาลงนะคะและก็ ลดราคาต่อกระสอบนะคะก็มีแถมอีกนะคะถ้าลูกค้า สั่ง ถึงออเดอร์ที่เราเตรียมไว้นะคะเราก็มีแถมอีกนะคะ อันนี้ก็คือหญ้า การันตีคุณภาพได้นะคะส่วนมากลูกค้าได้ไปแล้วรีวิวกลับมาว่า ได้หญ้าที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็คุ้มที่ ออเดอร์หนิงมานะคะ ไม่มีเน่าไม่มีเปื่อยนะคะหญ้าหนิงจัดส่งประเทศลาวด้วยนะคะรากก็จะออกรอก็มีนะคะ ส่วน แปลงที่รับหน้าสวนนั้น หนิงก็มีนะคะก็คือ จัดส่งทุกฤดูกาลนะคะไม่ว่าลูกค้าจะออเดอร์มา วันไหนได้หมดนะคะเพราะของหนิงนะคะท่อนพันหญ้าหนิงออกทุกวันนะคะ ของเรามีออเดอร์ออกทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถติดต่อหนิงได้สอบถามหนิงได้นะคะหรือต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ โทรหาหรือ add ID Line หนิงมาเลยนะคะหนิงจะเอาเบอร์แล้วก็ ID Line หนิงไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ส่วนมากลูกค้าที่ได้รับไปรีวิวมากลับมาแล้วนะคะก็คือ เสียงตอบรับที่หนิงได้รับจากลูกค้าก็คือ ค่อนข้างที่จะพึงพอใจนะคะลูกค้าที่รับหญ้าไปนะคะ คุ้มนะคะ อันนี้ค่ะราก งอกแล้วยอดแตกออกแล้วก็มีรอนะคะอันนี้คือแปลงที่อายุยังไม่ถึงเดือนนะคะนี่น่าจะประมาณยังไม่ถึง3อาทิตย์นะคะ ไม่เกิน3อาทิตย์นะคะตรงนี้แปลงนี้ ถ้าฤดูฝนนะคะน้ำจะท่วมนะคะ น้ำจะท่วมขังแต่ว่าเขาไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ แปลงนี้ปลูกมา 6 ปีแล้วนะคะ ฟาร์มของเรานะคะ ทุ่งหญ้าที่เราจัดส่งนะคะ เราปลูกมาเราทำการขายมา เกือบ 6 ปีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งเคอรี่หรือว่ารับหน้าสวนนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อหนิงมาได้เลย แทบจะพูดได้ว่าแปลงเราเป็นแปลงแรกทางจังหวัดอุบลนะคะ ที่จัดส่งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พบกับคุณครูหนิงแค่นี้นะคะ